อ่าลงมาอ่ะแห้งคิดหอดเจ้านี่มาข้าวในโต๊ะดูดูฮะข้าวในโต๊ะแท้บ่ฮะฮะอะไรวะอืมแห้ง
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนจังออก
บ่สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับมาหอดบ้านเนาะมายามลูกพี่น้องเอ้ยกะลูกบ่ค่อยสบายนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเพิ่นไปหาหมอก่อนไปลูกไปไปนั่งหาหมอไปแห้ง
ส่งเอานมก่อน
ส่งลงไหม
เอาหมวกก่อน
กระบะลูกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบายเนาะแบบคล้ายๆมุนมัดแหละพี่น้องเอ้ยแบบบ่สบายในโตในโตเนาะอีต้นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้ขี้โหน่ขี้เหน่หยังเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ฮู้ซ้ำอันใดเป็นนกอันใดเป็นกายังบ่ฮู้ซ้ำอันใดเป็นหมาอันใดเป็นนั่นแมวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กะอีต้นอีต้นเนาะขับรถเด้อ
ครับ
อีเมลไปหาหมอเบิ่งอะไรยกหมอเข้ามาเด้อ
ยังตอนแรงแหละ
อืม
ตอนนี้เรายังไปเมืองอยู่
รับเลยพี่น้องหายใจก็แห้งแห้ง
กำลัง
เดี๋ยวกันจะพาไปไปหาหมอพี่น้องมึงอยู่เพื่อนกับไผซะนะมึงอยู่เพื่อนกับไผ
อยู่บอกว่าเออ
หลาใช่จ้ะ
มันจับเขื่อน
อืมสมณครัวดิ
เอาแต่ใบอันนี้ก็ได้
ยันว่าเนาะ
เอาแต่ใบอันนี้เอาเลย
มีดดิ
ดิ้น
มีดจะว่ามันไพ่นะ
หมอตัวนี้ใส่ได้หมอตัวอื่นมันหัดหัว มันหดหัวเป็นหันเป็นหันโลด
โอ้ โอ้ยอันน่าเห็นยังหรือบ่อืม อันน่าเห็นยังกับทำนี่เนาะ
ตัวอ่อนให้ละ
เนาะเอ้ย อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ เออพอใส่ให้เดี๋ยวพอใส่ให้ เออเออเออ โอ้ พาออโต้ไปหาหมอ อืมไปไปไป
ให้พอปิดก็ได้ อ้าวผ้าอ้อมเนี่ย เออเออเออ โอ้ยเดี๋ยวเอาเบิดแป้งจ้ะ น่ะเป็นโผล่ได้งี้โลดเนาะ โอ้ตัวเปียกเบิดแล้ว ไปเปียกเบิดอีกแล้ว
งั้นขอลูกร้านดู
เสือนี่เปียกเบิดแล้ว
เอ้ยลูกไปกลับไป เป็นละ
อ้ายออโต้น้อย
ไงลูกฮะ โอ้ยหลาเลย ชิ่งหุ่มพี่น้องเอ้ย มาหรือว่าคนหูของพ่อโอ้ย กินหดคนหูของพ่อเด้ มาหรือว่า หึแล้วเบิ่งอีพ่อมาหรือว่า หรือจะมาขับรถน้ำพ่อมาลูก ฮะ มาว่าขับรถน้ำพ่อป่ะ มาลูก เออ มันทำครับเป็นมาลูกมาแล้ว เอ้ยมาลูกว่า ขับรถมาแทนอีพ่อมาลูกว่า เอ้ย
เบิ่งกันครับบ่
มาลูก
ฮะ
ขึ้นเบิ่ง
เอาเกียร์อัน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 เห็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 นมาลูกว่า แม่ เอ้ย
เออเนี่ยกิ้วใจอีก
มาลูกว่า อ่าบ่าวบ้าโม หามือโม ยันยันเข็มทันยาอยู่ลูกฮะ ฮะ มันทำยันเข็มอยู่ มาลูก ยันเข็มอยู่บ่ หมดแล้ว หมดแล้วเลือดออกหน้าลงด้วย
อืมมาเด้ เนี่ยพ่อเบิ่งอีกเนาะ
นี่นี่นี่ ออกมา
โอ้ยเด็ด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 
ยกเพื่อนร้านขึ้น
อืม
เล็บนางกับโบตัด
เสียกีตาร์นี่
มันถึงร้านเนี่ย สลิงมันอยู่เพื่อนยังอยู่มีอยู่
ยังยังยังอีแม่เก็บไว้อยู่
ฮะ
อีแม่ยังเก็บไว้อยู่ กินนมบ่อิ่มบ่ อืม
อะไรวะ
หกโลซื้อ
กินยาให้ลูกเองนี่โอ้ยทานงอยาให้ออกลาแล้วเศร้าได้หรืออ่อยแล้วเนาะ เนาะ
อ้าโต หล่าคือ ตัวจมแหหกโลว่าซั่น
หกโล
อุ้ย
ขนาดอะไรเนี่ยของกูหอสี่สิบแปดได้ ทีเดียวไม่ได้หอขนาดเนาะ
อืม
สุดเก้าสี่เจ็ดจุดเก้าสองสี่สิบแปด
อืม ว้าบักฮามนี่หกโลบ่ฮามบ่
หกโลปลายบ่จักเนาะ
สองเดือนหกโลป๊าดโตสองเดือนกว่า โอ้ย
กินนมบ่
ยาย่าสิบ อันปีกว่าน่ะสิบโล
เห็นอยู่มีดนะ
เด้นี่
ขนตาบ่นะ
ใส่
โอ้ย แม่นบ่
แม่ หายใจแน่กินนมกะ
โอ้พี่น้องไอ้มื้อนี้นั่นไก่กะซีนมาร่วมกองประชุมน้ำมัน อ่าโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะโรงเรียนมปลายนาโมงนี่แหละหรือว่าโรงเรียนมปลายนาบ่อนี่แหละพี่น้อง อ่าโรงเรียนน่ะตั้งอยู่นาโมงเนาะพี่น้องเนาะแต่ขึ้นกับอ่าโรงเรียนมปลายนาบ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทางโรงเรียนเนาะเพิ่นได้เชิญไก่เนาะ มาร่วมกองประชุมนำเนาะ เพิ่นก็ไก่ก็เป็นเกียรติเนาะหรือว่าถือถือเป็นเกียรติเนาะพี่น้องได้เพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นได้เชิญไก่เนาะ อ่า ท่านผู้อำนวยการทางโรงเรียนเพิ่นนั่นแหละเนาะได้เฮ็ดบัตรเชิญส่งให้ไก่เนาะ อาจจะไปร่วม กองประชุมเรื่องแข่งขันกีฬาอะไรพี่น้องนะ ที่ไก่ออกไปในคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีทีม ทางอัน นักท่องเที่ยวขึ้นมาเยือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาเยือนอ่า อยู่โรงเรียนอ่ามปลายนี่แหละ โรงเรียนเฮานี่แหละโรงเรียนบ้านโมงนี่แหละพี่น้อง วันศุกร์เนาะพี่น้องเพิ่นเลื่อนไปอีกแล้วเนาะเนาะตะกี้เพิ่นว่าวันพฤหัส แล้วมื้อนี้อ่าทาง อ่าอาจารย์เนาะหรือว่าครู เพิ่นได้โทรไปบอกไก่เนาะ อ่าเลื่อนเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบห้าฮอดพี่น้องเนาะ วันนี้วันอังคารแล้วเลื่อนอีกสามมื้อพี่น้อง ถ้าไก่ถ้าเพิ่นให้ถ่ายเนาะตอนนั้นกองประชุมเดี๋ยวไก่ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไก่เขาไปกองประชุมในสโมสรนั่นแหละพี่น้อง สโมสรโรงเรียนเฮาแหละ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อทางเมืองนอกเมืองนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ให้ไก่ได้ มีสื่อมีเสียงเนาะในอ่าโรงเรียนเนาะใน อ่าสังคมเนาะ ถ้าบ่มีทางผู้ใหญ่สนับสนุนด้านหลังก็ ไก่ก็คือสิบ่ มีสื่อมีเสียงแบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ไก่ก็สิบ่เป็นอันเกียรติปานนี้ดอกพี่น้องเนาะไก่ก็เป็นเกียรติ ผู้หนึงเนาะที่ได้ อ่าร่วม กองประชุมเนาะครั้งนี้ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าตัวเอง สิขึ้นมา อยู่ในจุดนี้เนาะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ อ่าอีกระดับหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่เฮาอ่าที่เพิ่นเชิญเฮาเข้าไปร่วมกองประชุมนำเนาะ ไก่ก็บ่เคยมันตื่นเต้นนะพี่น้อง บ่เคยแบบสิ ไปร่วมแบบท่านผู้ใหญ่แบบนี้เนาะ
อืมอืมยิ้ม
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่อันกูสิพางอันนะวะสิว่างของคำลง
ยิ้มเด้อ
เรื่องว่าควันวะว่าสิว่างลงคนโทษเหรอ
สิว่างลงสิซิง
เอาลูกว่า
สิติดน้ำหนักก็สิว่างลูกลงบ่ท่านหมอว่าคืนน้ำพ่อลูกบ่
<laughs> ที่ว่าง
มันยืนบ่ได้แล้วว่าซั่นนะรับแล้ว
มาขี่รถเล่นไปใช่
พ่อล่ะ
เปลี่ยนเสียซะก่อนจะเป็นหายเป็นนอนโอ้ตด
เอาปะ
ตดกะตดแต่ตดว่า
เดี๋ยวเด้อ
นี่
บวมเนาะน้ำตกเนาะมานอนใส่
เอาเสือง
เนี่ยพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่นี่
นี่ผมนี่ก็ได้มะ นี่ผมนี่ก็ได้
มึงนี่
ล้างเหยียบมีดได้หละนะตีน
นี่เอาลงเลยเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อแบบนี้
อ่าพอเป็นแสนนะ
มาฮอดแล้ว
อ่าอีพอเป็นแสนลูกนะโอ้แพงแพงแพงแล้วแพงหายลูกเอาไม่แพงหายลูกโดยโดยอ่ะอ่ะอ่าแพงแพงแพงลูกเอาลงไหมพอเป็นสายไหมนอนใกล้ละยันติดเรื่อง
เอาไป
อะไรเนี่ยหำผู้ใดนี่นะ
นี่น่ะมึงลุงไก่จะเปลี่ยนเป็นเปิดให้ให้ลูกแล้วไปเบิ่งเร็วเปลี่ยนให้เบิ่งดูไปเบิ่งดูบ่ตัวนี้ขากล้องนี่บ่
อยากนอนเด้บ่ อยากนอนเด้เห็นยัง
ขากล้องใหญ่บ่
ไอ้พ่อมาคนเดี้ยวนี่นะเนาะมืออื่นอีเมที่มาน้ำลูกเนาะ
กดปวดเด ท่าไหน
มือนี้หอยมานั่นเหรอมาห่วงกองประชุมในโรงเรียนนะ
นี่ตูด นี่ช่างสู
ยืดเดียวหยุดยิ้มยิ้มยิ้ม
เขาเจ้า เขาเจ้าเชิญใช่ไหมฟังนำกันก็เลยมา
เธอ ตูไป
มาดิ
ทางผู้ใหญ่มันเชิญก็เลยมา
ดิ้นโตดิ
เอาว่าไงนอนเนาะมานอนนอนเลยมานอนเลยนี่นะ
เปลี่ยนเพื่อเดี๋ยวแต่กินดาบะนี่กะกินดาต่างที่ได้เท่าไวๆ
เป็นหวัดบ่
เนาะ
ไข่ขึ้นน้อยหนึ่ง
ไข้ขึ้นมันอากาศเนาะนิดหน่อยก็มืออากาศ
เมื่อวานนี่ไข่ขึ้นนั่นแหละแต่ผมกินนมนะ
อืม
มันจะหายวันแม่เราพาไปอยากเอาไปครับไปรถมอเตอร์ไซค์แล้ว
อย่าไปเลย
มันอยากหายโตแบบนี้อ้าวไปกินให้หมักโม
ว้ายบ่ได้เลย เอ็นโม่บ่ได้มึงเอ้ยเอ็นน้องบางเวยมวยน้องโตได้นั่นน่ะน้องมันออโต้
เธอได้แก เอาได้เนี่ย
ออโต้ได้นี่
นี่บ่
ออโต้กินนมแบบนี้นะพี่น้อง
อะโต้นะกินนมให้คิวเนาะ
อุ้ยสั่นน่ะน่ะ ยังน่ะ
เออยิ้มเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังลูก ยังน่ะ
อารมณ์ดีหรือเปล่าเฮ้ย
เป็นนมออโต้เอามาเอามาถือมา
ไอ้พ่ออารมณ์ดีนะอะไรอีพ่อแล้วเนาะ
ถือมาพี่เลยถือมาถือมาให้ออโต้เด้อ
อีพ่ออารมณ์ดีตลอดได้พ่อนี่อีพ่อไก่นี่อารมณ์ดีนะกันเหี่ยวเหี่ยวอยู่นะออโต้นี่
ถือมาเร็ว ไปออโต้ไป
นั่นน่ะนะ
พูด
เออ
ไปไปให้ออโต้ผู้
เออ
ผู้ เร็วเร็วเร็ว
อืม
บ่แม่นนมเยอะๆเอาให้ป้านางแม่หน่อยไว้
เร็วเร็ว
เอานมมาให้ป้านางไว้
ไปออโต้ไป ไปบัด
อันน่ะนั่งนิ่งนั่ง
ไปผูไปผู
ถือ
ลูก
ไปผูเร็วไปเร็ว
ไว้พวก
มาใส่เสื้อลูก
เอาไปไป ไปให้ลุงไก่ไป เอาไปลุงไก่เด้อเอาเอาไปเอานี่เอาไปลุงไก่เด้อไปเร็วผูให้ออโต้ผู
เออผมก็เอาน้ำเลย
เอาไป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 
ผมก็เอาน้ำเลย
อ่ามามา อ่ะลืมใส่แป้ง
มวยน้องร้อยลูก
แป้ง
ห้องออโต้เลย
แหวกทางหลังน้ำก็งอนมันทางหลังมันใส่
หาที่
เอาพอได้กระจายแป้งเออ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 
อะไรไหม
เพิ่นของเพิ่นพี่น้อง
อ่า
เนี่ย
มีนมนมนมเพิ่นก็เป็นนมแบบ ติดตู้เย็น เบอร์สองเป็นธรรมดา ของออโต้มันแพงนะลูกสามแสนมันนะลูกนะ กล่องละสามแสนนะลูกของร้อย
วันที่จ้างข่อยก็ไป
กล่องละแสนเลยนะเท่ากับซ้ำกล่องยาย่าแล้วนี่
จักได้อีกแล้วบ่หามบ่ เออ
เอาลูกมา
ข่อยจะไปเจ็บขาอีกแล้ววันที่สามนี่บ่
ผมมันหัดลุงลังขึ้น
เอ้ ย
โอ้โห ทรงผม
พอละ ยะ
เย็น
แปดแล้วคนใกล้สิใกล้สิจบแล้ว
เออเออเออ เออ เออ
ยายามาเบิ่งออโต้กินยาพี่น้อง
เออโถ่เอ้ย เวลาก็ไหว
ยายาอย่ามาลูก ยา เอานี่ ขนมยา บ่เลียวเลย
อาโถ่เอ้ยอาโถ่เอ้ย
เบิ่งเป็นเบิ่งเลย
อาโถ่เอ้ยอาโถ่เอ้ย อืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำนี่
วันนี้ก็จะจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สบายดีเบิดสมองสุบอล เบิดคู่ทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาชมช่องบ่าวคำนามง
เอ้ ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดียายะ
บายดีเด้อพี่น้องเด้อข้าป้อนี
สบายด
ยาลูกก่อนพี่น้อง
เอ้ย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 
ไม่ได้มีเวลาเปล่าเลย
พอเนาะเก้าที่พ่อบ่หลาย
อืม
เออลงทีนึง
คนเก่งไอ้คนเก่งพอไก่เอ้ยเนี่ยเนาะอ่าโดดนี่เนาะ
จงไว้
เอ้ยผุนกินยาจ้ะผุน
กันดาเก่งแน่เสือเปียกแล้วโอ้ย
เสียเปียกเลย ปะ เอ้ยเปียกไว้แจ๊
อ่ะกินนมอ่ะลูกอ่ะกินนม
โอ้มันสิเดี๋ยวเวลามันกินง่ายไปเนาะ
กินรู้แล้ว
อย่านะกินแล้วเลยอย่า
เอานมนะมันกินรู้แล้ว
กินยากินนมต่อ
อืม ห้องหมอบอกว่าเมื่อให้กินโลดยานะ
เอาโทรศัพท์มา
อืมอืมอืม
อันนี้ห้อง
วะ
ห้องอ้ายไพ่
ว้าวบ่รู้ว่า
เอ้าห้องออโต้
อ้า
เอ้ยว่าหยังเอ่ย
ว้าวยังหรือฮะ
ห้องออโต้อันบ่
ว้าวยังคนขี้ลายนะ
เออ
มาเบิ่งอันนี้พี่
ไอ้คนขี้ละนี่ว้าวยัง
อืม
เอ้ยมาดูว้าวยังหรือฮะ คนหกโลนี่ว้าวยังคนหกโลนี่
เอาหัวนมมึงเนาะเอาหัวนมอ่ะบ่
มาดู
เออ
มาพี่บัด
อาดา
นี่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 
อาคนหกโลนี่ว้าวยังเนาะอาคนหกโลนี่ว้าวยัง มาลูกว่า เอ้ย คำเศร้าเลยเด้อเด้อนี่เด้อ
โต้ได้นี่แหละ
ทำมาคำบ่เศร้านี่พอสิพาขึ้นบักซองได้
เอ้ย เช้าเหรอ
บ่แกล้งหัวบ่ลูกบ่ขึ้นบักซองบ่ลูกบ่ บ่ขึ้นบักซองเศร้าลูกเด้อเด้อ เอ้ย
สองแสนเก้าหัวหาพัน
โอ้ยเปียกนะพอเปลี่ยนเปลี่ยน
เนี่ยมาจิ้มแขวมาจิ้ม
มา
จิ้มมือมึงอยู่ดอก
อาทำเป็นหนังนะฮะลูกฮะ
เล่น
ไอ้คนนกโลนี่นะ อาคนนกโลนี่นะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะหกโล ว้าย อ้าอ้า
ไว้อ่ะ
นี่
อ่ะ อาคนนี่นังมาเป็นตาทังแท้นี่
นี่กินดีวะ
อาคนนี่นังมาเป็นตาทังแท้น้อง
โอ้กินน้ำลายบาทนี่ว้าย เอ้ย
อาคนขี้ลาย
อ่ากินนมมาจิวะโอ้ยกินนม
เท่าขี้ลายเท่าหัวลาย